สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนากุมภ์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะในช่วงเดือน มิถุนายนปี 2568 ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษมีข่าวดีเกิดขึ้นหรือไม่มีโชคมีลาภไหมมารับฟังกันได้เลยนะคะ โดยภาพรวมนะคะชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านนั้น มีเสน่ห์ค่ะ มีเสน่ห์ไหวพริบดี นะคะเรียกได้ว่ารู้เท่าทันความคิดของคนอื่นไม่มีใครหลอกลวงท่านได้ด้วยสติปัญญาเปิด เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นและมักจะฝันอะไรแปลกๆจะได้ไปสถานที่ที่ แปลกๆด้วยเช่นเดียวกันมีเสน่ห์นะคะดึงดูดคนให้เข้ามาหาแต่เหนือสิ่งอื่นใดท่านเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อารมณ์บางวันก็ใจดีบางวันก็ หัวร้อนฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังอารมณ์ให้มากๆเพราะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่จะมีการติดต่อผู้คนเพิ่มมากขึ้นมีอะไรใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบมีสิ่งแปลกใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ และจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆจะเป็นในรูปแบบใดมารับฟังกันได้เลยค่ะ เรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาว ราศีกุมภ์ในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะมีข่าวดีเรื่องของการงานนะคะมีดวงได้ทำโปรเจกต์ใหม่จะได้รับผิดชอบงานใหม่ๆและเป็นงานที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้ทำด้วยนะคะ เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะท้าทายความสามารถของท่านเหนือสิ่งอื่นใด ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือเป็นระยะระยะนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามถ้าท่านติดขัดมีปัญหานอกจากท่านจะแก้ไขได้ด้วยตัวของท่านเองแล้วท่านยังจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยหรือถ้าท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครมักจะประสบความสำเร็จนะคะทำงานเก่งผลงานโดดเด่นแก้ไขกับปัญหาได้ไวนี่คือท่านในช่วงเดือนมิถุนายนแต่เหนือสิ่งอื่นใดให้ท่านระมัดระวังอารมณ์และคำพูดของตัวท่านเองอย่าใจร้อนวู่วาม ให้มีสติก่อนพูด คิดก่อนพูดทุกครั้ง ระวังคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟัง ระวังการตัดสินใจผิดพลาด เพราะในช่วงเดือนนี้ท่านมีเกณฑ์จะได้ตัดสินใจ นะคะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างภายในใจของท่านนั้น มาขัด คือความคิดของท่านบางวันจะขัดแย้งตัวเอง ฉะนั้นไม่ว่าท่านนะคะ จะตัดสินใจอะไรก็ตาม ขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบ แล้วค่อยตัดสินใจ อย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบเด็ดขาด นอกนั้นนะคะ ถือว่า ท่านรับมือได้แน่นอน ท่านใดที่ กำลังตั้งใจว่าจะลงมือทำอะไรก็ตามในช่วงเดือนนี้ท่านจะได้ลงมือทำนะคะ อยากจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่จะได้เริ่ม อุปสรรคไม่มีได้เริ่มต้นแน่นอนค่ะ และที่สำคัญ ท่านจะมีการปรึกษาหารือกับใครบางคน เรื่องงานหรือไม่ก็เรื่องเงินเงินทองทองหรืออาจจะได้พูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะ คือพูดได้ง่าย เป็นเดือนที่ท่านจะมีคนดีอยู่ข้างกาย ในวันที่ท่านติดขัดมีปัญหา จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ พยายาม จัดโปรโมชั่น ในรูปแบบที่แตกต่างกับคนอื่นนิดนึง และอย่าขายแบบที่ท่านนั้นขายแบบเดิมๆเด็ดขาด กระตุ้นยอดขายเรื่อยๆ จัดโปรโมชั่น ช่องทางใดที่ยอดขายจะเพิ่มขึ้น ก็ให้ท่านลงมือทำได้เลยนะคะ เพราะว่าคู่แข่งของท่านเยอะ ท่านจะประมาทคู่แข่งไม่ได้เลยค่ะ ในช่วงเดือน มิถุนายนที่สำคัญนะคะ ท่านจะมีการจบจากบางสิ่งบางอย่าง และจะได้เริ่มต้นบางอย่าง ท่านใดที่กำลังจะส่งงาน ท่านจะส่งงานสำเร็จนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ มีดวงได้เริ่มต้นใหม่ จะได้ทำในสิ่งที่ท่านไม่ถนัดและไม่คุ้นชินมาก่อน ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม อย่าลืมนะคะว่าให้ท่านมีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุม อย่าเป็นคนที่ใจดีจนเกินไป ระวังนะคะ คนจะหลอกลวงท่านได้ ฉะนั้นถ้ามีใครก็ตามเข้ามาพูดอะไรกับท่าน หรือเขาอาจจะนำข้อความอันเป็นเท็จมาบอกแก่ท่าน ให้ท่านมีวิจารณญาณในการรับฟังให้มากๆ ฟังหูไว้หูนะคะ ฟังแล้วมาคิดว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นจริงหรือไม่ แล้วค่อยลงมือทำ แล้วค่อยช่วยเหลือนะคะ เพราะว่า มันจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน และท่านจะต้อง พยายามมากหน่อย เพราะว่าเดือนนี้งานของท่านค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง และระวังจะขัดแย้งกับคนในที่ทำงาน ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะ พูดให้น้อยทำงานให้มาก การทำงานให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุม ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขอย้ำว่าให้ท่านนั้นพยายามจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆนะคะ และระวังโดนแทงข้างหลัง ระวัง คนใส่ร้ายใส่ความจะทำอะไรก็ตามให้ละเอียดรอบคอบ และรัดกุมกับทุกๆเรื่องนะคะ การงานโดยภาพรวมจะเป็นในรูปแบบนี้แน่นอนค่ะ ไม่มากก็น้อยนะคะท่านใดที่ทำงานประจำก็ระวังคนในที่ทำงานกลั่นแกล้งรังแกหรือไม่ก็จะได้ทำงานที่ไม่อยากทำจะได้แก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาดนะคะเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะงานในรูปแบบนี้จะเข้ามาอย่างแน่นอนและเหนือสิ่งอื่นใดขอบอกได้เลยนะคะว่างานยุ่งงานเยอะต้องทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป ต่อมาด้านการเงินของท่าน เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะเป็นเดือนที่ มีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางสำหรับบางท่าน มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา และถ้าติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่น ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ แต่ว่าการเงินที่จะเข้ามานะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นเงินที่ได้มาจากความรู้ประสบการณ์และความสามารถมาจากงานที่ท่านทำอยู่ ฉะนั้นท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะเสี่ยงให้น้อยลงหรือไม่ก็เป็นไปได้ก็งดไปก่อน หรือ ท่านใดที่เป็นนักลงทุน นะคะถ้าท่านจะลงทุน ท่านก็จะต้องดู ให้ดีๆจับตาการลงทุนให้ดีๆ ให้ท่านนั้นนะคะ มีความมั่นใจจริงถ้าท่านมีความมั่นใจจริงๆค่อยลงทุนและอย่าเพิ่งลงทุน กับเงินจำนวนเยอะๆให้ท่านนั้นลงทุนทีละเล็กละน้อยไปก่อนนะคะอาศัยกินกำไรวันละเล็กละน้อยไปก่อนจับตาการลงทุนให้ดีๆนะคะไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ถ้าท่านมีช่องทางการใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มทำเลยค่ะรับจ็อบได้รับงานพิเศษได้ยิ่งดีนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นที่มาของรายได้พิเศษของท่านด้วยท่านมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ และจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองด้านรายจ่ายของท่านมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามามีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวนะคะและจะหมดเงินไปกับการพบปะหรือว่าสังสรรค์ออกงานสังคมบางท่านจะหมดเงินไปกับการทำบุญหมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่นฉะนั้นขอย้ำนะคะว่าถ้าท่านจะช่วยเหลือใครเรื่องเงินเงินทองทองท่านจะต้องดูให้ดีๆนะคะอย่าเชื่อใจคนมากระวังคน เอารัดเอาเปรียบ ระวังคนหลอกลวงได้เงินไปแล้วไม่ยอมชำระตามที่กำหนดเอาไว้หรือไม่ก็ได้คืนแต่ก็ได้คืนไม่ครบฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ค่าใช้จ่ายของท่านโดยภาพรวมก็ถือว่าท่านหมุนเงินได้ระวังจะมีเกิดความขัดแย้ง เรื่องเงินเงินทองทองกับคนในครอบครัวด้วยนะคะมันอาจจะเป็นเพราะว่า มีบางอย่างที่พูดคุยกันแล้วเข้าใจไม่ตรงกันหรือตกลงกันไม่ได้อาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือไม่ก็ คนที่เกี่ยวข้องกับเงินของท่านอาจจะเป็นหุ้นส่วนก็ได้นะคะให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้ดีๆแต่ถ้าท่านพูดคุยด้วยเหตุด้วยผล จะสำเร็จนะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองและการติดต่อ ถือว่าเป็นเดือนที่ท่านนั้น ค่อนข้างที่จะโชคดีตรงที่ว่าการงานราบรื่นขึ้นการเงินก็ถือว่ามีให้ใช้จ่ายคล่องมือขึ้นเพราะว่ามีรายรับเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะท่านเป็นคนที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นถ้าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามสามารถใช้ความคิดของตัวเองนั้นตัดสินใจได้เลยนะคะมันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง แต่เหนือสิ่งอื่นใดคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจ มี เอาละค่ะมาที่ความรักของท่านกันบ้างนะคะความรักของท่านสำหรับคนโสดถ้าท่านเปิดใจมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านนั้น ถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยนะคะอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านหรืออาจจะได้พบเจอกันระหว่างการ เดินทางเพื่อติดต่องานนะคะ หรือ เจอกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะยังไงก็ดูให้ดีๆนะ ระวังเขา จะเป็นคนที่โสดไม่จริงนั่นเองนะคะ ดูให้ดีๆถ้าอยากพูดคุยความรักในคนโสดให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้ว ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะชาวราศีกุมภ์เป็นช่วงที่ ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคู่ครองคนรักก็ไม่ค่อยจะนำเรื่องจุกจิกกวนใจมาให้ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องงอนกันอยู่บ้างมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือว่าบางครั้งนะคะอาจจะเป็นเพราะว่า คือพูดได้ง่ายเข้าใจผิด กับคำพูดบางคำพูดฉะนั้นอย่าถือสาหาความ คู่ครองคนรักนะคะ นอกนั้นไม่มีปัญหา เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขอยากไปไหนกับครอบครัวท่านก็จะได้ไป มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างสุขภาพของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะให้ท่านระมัดระวังการที่ทำอะไรรวดเร็วจนเกินไประวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวนะคะซึ่งเกิดจากการที่ว่าทำอะไรรวดเร็วเกินไประวังมีดบาดน้ำร้อนลวกหรือไม่ก็ เดินเดินอยู่ก็คือระวังลื่นสะดุดหกล้มนั่นเองนะคะถ้าขับรถก็ให้ท่านนั้นขับรถให้ช้าลงระมัดระวังนะคะ และระวังอาการปวดหัวบ่อยระวังความดันกำเริบ ออฟฟิศซินโดรมปวดเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองค่ะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง การทำบุญนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะ และที่สำคัญให้ท่านนั้นทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ บริจาคโลหิต หรือไม่ก็บริจาคโลงศพบริจาคผ้าห่อศพก็ได้นะคะ และบริจาค ช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาส หรือไม่ก็สัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลก็ได้ค่ะข้าขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ